มาแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับใครกำลังมองหารถราคาถูกผ่อนสบายๆนะครับรถเก๋งอีโคคาร์นะคันนี้เลยนะครับ Toyota YarisAtiv หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบแปด คันนี้กับเลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะราคาตั้งขายเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะใครอยากชมรายละเอียดตัวรถโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับเดี๋ยวผมพามาชมในคลิปนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งเขตมีนบุรีนะครับสำนักงานใหญ่นะครับสำหรับใครกำลังมองหารถอีโคคาร์ผ่อนสบายๆนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ามีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้รถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะสำหรับคันนี้เป็น Toyota YarisAtiv นะครับ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบแปด นะครับกับเลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับราคาตั้งขายเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์คันนี้ได้นะครับจัดได้เต็มเลยดอกเบี้ยถูกด้วยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้นสำหรับใครกำลังมองหารถอีโคคาร์ผ่อนสบายๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าโคตรถูกผ่อนโคตรถูกนะครับเพียงแค่เดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นได้รายละเอียดอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมพามาชมมาที่ตัวรถกันก่อนนะครับด้านหน้าตัวรถนะครับไฟด้านหน้าเขาได้มาเป็นแบบ multi reflector นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง รุ่น E นะครับได้รถปี สิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบแปด เลยนะครับแล้วก็ด้านตัวรถสภาพตัวรถนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับรับประกันให้เลยนะครับแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปีนะครับคันนี้ สองหมื่น กิโลเมตรสามารถซ่อมศูนย์ได้นะครับแล้วก็แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้ทำสปาใดๆนะครับมาด้านที่ล้อแม็กกันนะครับล้อแม็กคันนี้ได้เป็นล้อแม็กสีบรอนซ์นะครับสเปคเดิมจากโรงงานเป็นแม็กขอบสิบห้านะครับยางคันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสาม นะครับนี่ดอกยางยังเหลือๆแน่นๆนะครับโครงสร้างบอดี้ตัวรถคือเดิมหมดนะครับนะโช้คด้านหน้านะครับไม่มีรั่วซึมแน่นอนผมรับประกันให้นะครับข้อต่อตัวรถนะครับไม่มีอ้าเลยแนบสนิทแบบนี้นะครับรถยังไม่ได้ล้างขัดเคลือบสีใดๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับติดฟิล์มแล้วรอบคันนะครับกระจกมองข้างเขาได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วด้วยมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานเลยนะสำหรับคันนี้นะครับกระจกเดิมๆจากโตโยต้าทุกบานมือเปิดเขาได้มาเป็นแบบโครเมียมหล่อๆแบบนี้เดี๋ยวพาดูด้านภายในนะครับด้านภายในนะครับเขาได้เป็นเบาะผ้านะสำหรับตัว หนึ่งจุดสอง รุ่น E คันนี้ภายในเบาะผ้าบอกเลยว่าสภาพสวยนะครับไม่มีรอยเบาะฉีกขาดแน่นอนไม่มีรอยคราบแน่นอนเดี๋ยวพาดูภายในกันนะครับ ด้านภายในนะครับเขาได้เป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะครับมาพร้อม multifunction แล้วเรียบร้อยนะเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับหน้าจอวิทยุเดิมจากโรงงานมีมาให้ครบคันนี้แอร์สามารถปรับออโต้ได้เรียบร้อยนะครับแอร์เย็นเพียงพอแน่นอนนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับที่วางแก้วน้ำด้านนี้ถึงสองใบเลยนะครับนะคันนี้เป็นรถยนต์เข้าใหม่นี่เห็นไหม รถยนต์เข้าใหม่นะครับรอปรับสภาพนะครับรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้ทำความสะอาดใดๆเลยนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับด้านตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของให้ครบนะครับสำหรับตัวนี้สภาพภายในบอกเลยว่าสวยจัดจ้านแน่นอนนะครับได้ไปมีแต่คุ้มนะคันนี้เบรกมือ manual นะครับคันนี้แล้วก็ได้มีรูเสียบ power outlet ตรงนี้ให้ครบนะที่วางพักแขนใหญ่ๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพโคตรสวยนะครับรับประกันโครงสร้างบอดี้ให้หมดนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับกระจกนะครับออโต้บานคนขับนะครับมี central lock ให้ครบนะครับปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับหัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับไม่มีแกะเลยนะครับสภาพภายในบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะสำหรับคันนี้ได้ไปมีแต่คุ้มนะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นแล้วก็ด้านหลังนะครับฝั่งผู้โดยสารด้านหลังคนนั่งนะครับฝั่งนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังเหมือนไอ้เบาะผ้านะขออภัยเบาะผ้าสามหมอนเหมือนกันนะเดี๋ยวเราทำการด้านหลังนี้เดี๋ยวเราทำการซักเบาะให้เรียบร้อยนะไม่ต้องห่วงนะภายในบอกเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอนสะอาดสะอาดแน่นอนโครงสร้างบอดี้ตัวรถก็คือเดิมหมดนะครับยันแผงประตูนะครับแผงประตูก็เดิมๆนะครับรอยซีลตะเข็บด้านข้างตรงนี้คือเดิมหมดนะครับไม่มีตัดต่อไม่มีตัดแต่งหรือว่าตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับล้อแม็กด้านหลังนะครับสภาพสวยนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะครับเดี๋ยวเราดูแลให้หมดนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับนะบอกเลยว่าไฟด้านท้ายมาต่อไฟด้านท้ายกันไฟด้านท้ายตัวนี้เขาก็ได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ถึงสองจุดเลยนะสำหรับตัวนี้นะบอกเลยว่าบอดี้เดิมๆนะครับด้านหลังกระจกแท้เดิมจากโตโยต้าทุกบานมีไล่ฝ้าให้ครบนะฮะสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูนะขออนุญาตเปิดจากด้านหน้านะสำหรับตัวนี้มันต้องเปิดจากด้านหน้านะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายนะที่เปิดด้านท้ายก็จะสามารถเปิดจากตรงนี้ได้นะเปิดฝาถังน้ำมันได้หมดนะครับเดี๋ยวเปิดด้านท้ายออกมานะครับนี่ เปิดด้านท้ายออกมานะครับบอกเลยว่าด้านท้ายภายในเขากว้างมากนะครับนั่งสบายนะครับด้านหลังตรงฝั่งคนนั่งนะครับสำหรับตัว YarisAtiv ถ้าเทียบความนุ่มนะครับจะตัวจะนุ่มกว่าของตัวตัว แฮชแบ็กห้าประตูนะคันนี้นะครับด้านตรงนี้จะมีที่เก็บสัมภาระให้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับด้านท้ายตรงนี้ก็จะมีเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ให้ครบนะขออภัยด้วยเปิดยากนิดหน่อยนะครับผม ถือโทรศัพท์มือนึงนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับหัวน็อตนะครับสภาพก็โครงสร้างบอดี้คือเดิมหมดนะครับไม่มีแกะเลยนะครับไฟด้านท้ายก็คือเดิมๆจากโรงงานนะครับรอยซีลด้านท้ายเดิมๆนะครับไม่มีแกะนะครับไม่มีโดนท้ายมาแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึงสองจุดเลยด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะครับคันนี้เพราะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับใครอยากซื้อสดได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ดีนะสำหรับคันนี้ผ่อนเพียงเริ่มต้นเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะแล้วก็มาดูที่ด้านฝั่งคนขับฝั่งนี้นะครับฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนนี้นะครับด้านภายในนะครับบอกเลยว่าสวยแน่นอนรับประกันให้นะครับได้ไปมีแต่คุ้มกับคุ้มราคานี้นะครับแผ่นเพจนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะครับตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอนหัวน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะครับนะสภาพบอดี้ตัวรถก็คือเดิมๆนะครับคันนี้เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องดีกว่านะครับนี่ให้ดูแผงประตูนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันดีกว่านะเป็นรถเข้าใหม่นะครับห้องเครื่องสวยแค่ไหนเดี๋ยวพาชมนะครับ มาต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี นะครับบอกเลยว่าเครื่องยนต์เรายังไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้ทำความสะอาดใดๆเลยนะครับมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆดูก่อนใครเลยนะครับเดี๋ยวเราทำการล้างปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะครับได้ไปมีแต่คุ้มแน่นอนนะครับเราตรวจเช็คมากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการแน่นอนนะเช็คค่าแบตเตอรี่ให้นะครับเปลี่ยนแบตเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เลยแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยคุ้มๆนะครับคันด้านหน้านะครับไม่มีบิดเบี้ยวใดๆนะครับโลโก้ตัวเลขหนึ่งกับ L ชัดเจนแบบนี้นะครับแก้มด้านซ้ายด้านขวานะครับคันด้านหน้าหม้อน้ำยังเดิมนะครับเดิมหมดเลยเครื่องเดินนิ่งๆแบบนี้นะครับน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มแน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับแค่ยังไม่ได้ล้างนะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับโลโก้มอกชัดเจนแบบนี้เม็ดอาร์คครบนะครับฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน นะครับนะไฟด้านหน้าเขายังไม่มีแกะเลยนะไฟด้านหน้าก็คือเดิมๆนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีแกะนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับแผ่นกันความร้อนด้านบนอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับนะเดี๋ยวเราทำการล้างให้อยู่แล้วนะสำหรับคันนี้นะครับอาจจะมีร่องรอยฝุ่นตามการใช้งานอยู่แล้วนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพปรับสภาพนะคันนี้ได้ราคาถูกด้วยนะครับแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฝากระโปรงด้านบนก็คือยังเดิมนะครับข้อคำเตือนระวังยังมีอยู่ครบนะครับตีนด้านบนก็คือเดิมๆนะครับนี่นะเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงแบบนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจอยากจับอยากจองคันนี้นะครับติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปีนะครับ สองหมื่น กิโลเมตรดอกเบี้ยก็ถูกด้วยนะครับมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงต่างจังหวัดเลยนะครับเซ็นได้ทุกที่เลยนะใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกผมมีบริการเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับหรือหรือว่าท่านไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกรับรถนะครับผมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับรับเทิร์นรถทุกรุ่นนะครับใครสนใจมีรถเก่ามาเทิร์นเป็นรถใหม่นะครับสนใจ inbox ผมเข้ามาได้นะครับบอกเลยให้ราคาสูงแล้วก็แถมที่คันนี้ราคาถูกด้วยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นสนใจรีบจัดรีบจองก่อนที่จะติดจองนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรผมมาอัปเดตให้พี่ๆดูสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ